วันนี้ สวัสดีนะคะ วันนี้ช่องเกษตรสร้างสุขนะคะ เกษตรภาษาใต้โดยการประยุกต์เทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่นกับด้านความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ มาช่วยแก้ปัญหาด้านการเกษตร วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับ วิธีการรับมือกับช่วงหน้าฝนนะคะ ว่าช่วงหน้าฝนผู้ที่ปลูกผักปลูกต้นไม้ต้องรับมือกับอะไรมั่งนะคะ อันดับแรกนะคะช่วงนี้มะพร้าวนะคะ ที่เป็นมะพร้าวอายุ1หรือ2ปีนี้พบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับด้วงนะคะ ถึงก็มีวิธีการทางชีววิธีหลายวิธีการที่มาใช้ช่วยแก้ปัญหา อย่างเช่นว่าการใช้ทรายนะคะ การใช้ลูกมิ้น การใช้ฟูราดานนะคะ ซึ่งวันนี้ในฟาร์ม ของเกษตรสร้างสุขนะคะ จะลองมาใช้ การ ใช้ ชีวพันธุ์นะคะ ก็คือสารกำจัดแมลงชีวภาพนะคะ ลองใส่เข้าไปดูว่าวิธีการนี้จะใช้หลายตัวด้วงได้ผลไหมนะคะสารกำจัดแมลงชีวภาพนี้ชื่อว่า EMX นะคะ โดยการใช้สารชีวพันธุ์นี้ในอัตราส่วน 10 ซีซีนะคะ 10 ซีซีกับน้ำ5ลิตรนะคะ น้ำ5ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นลงไปนะคะ เพื่อที่จะ กำจัดนะคะแมลงพวกนี้นะคะ วิธีการใช้ก็วันนี้จะเลือกใช้ ถังนะคะถังสำหรับฉีดพ่นนะคะ แบบอัดอากาศนะคะ ก็คือใช้ความดันเข้าไปในตัวถังนี้จะมีลักษณะของกระบอกสูบนะคะ กระบอกสูบที่ว่าเหมือนกับเราสูบลมรถจักรยานนะคะ ทีนี้ตำปรือมั่งนะคะ ก็จะใช้สารชีวพันธุ์ไล่แมลงเนี่ยนะคะ ใช้เข็มฉีดยานะคะใช้เข็มฉีดยาตวงนะคะ เพราะว่ามันก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะ1ช้อนชาเท่ากับ10นะคะ10 ซีซีนะคะตวงลงไปนะคะ ตวงลงไปแล้วก็ ใส่น้ำตามนะคะ อันนี้เป็นน้ำฝนนะคะ ของที่ฟาร์มใช้เพราะฉะนั้น สีมัน ของน้ำฝนของที่ฟาร์มสีมันก็จะ มีลักษณะของน้ำฝนนะคะ ถึงก็ใส่ให้ครบประมาณ5ลิตรนะคะ